เปรียบเทียบ Samsung Galaxy S24 Ultra และ iPhone 16 Pro Max จากในข่าวลือ ตัวไหนคุ้มกว่ากันรุ่นไหนน่าลงทุนรุ่นไหนน่าโดนไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปเปรียบเทียบนะคะ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ กับตัวของ iPhone 16 Pro Max ซึ่งสเปคต่างๆ ตอนนี้จะเป็นสเปคในข่าวลือทั้งหมดนะคะสำหรับ iPhone 16 Pro Max แต่ว่านะคะอันนี้เนี่ยเตยก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังล่วงหน้านะคะ ว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปตามข่าวลือเนี่ยรุ่นไหนจะดูน่าสนใจกว่ากัน รุ่นไหนจะดูมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่ากันนะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูในส่วนของการดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยในส่วนของการดีไซน์นะคะ เขาจะเน้นเป็นความเหลี่ยมนะคะ ขอบมุมต่างๆ จะมีความเหลี่ยมแบบชัดเจนเลยค่ะ แต่ว่านะคะตัวขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเน้นเป็นความบางจับได้แบบถนัดมือนะคะ ส่วนในด้านของการใช้วัสดุนะคะ รุ่นนี้ก็ยังคงใช้วัสดุนะคะที่เป็นไทเทเนียม ส่วนหน้าจอนะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยในตัวของ S23 Ultra ที่หน้าจอของเขานะคะ จะเป็นแบบขอบโค้งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนเป็นหน้าจอที่เป็น Flat Screen 2.5D แทนค่ะ และในส่วนของ iPhone 16 Pro Max นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หลักๆ เลยเนี่ยการดีไซน์จะคล้ายคลึงกันกับรุ่นเดิมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าขอบมุมจะมีความโค้งมนมากยิ่งขึ้น ตัวขอบหน้าจอมีความบางลงนะคะ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยคาดว่าจะมีความบางลงด้วยเช่นเดียวกัน วัสดุที่ใช้ทำก็ยังคงเป็นไทเทเนียมเหมือนเดิมค่ะหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยปุ่มพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นของ iPhone 15 Pro Max จะเป็นปุ่ม Action นะคะ ซึ่งใน iPhone 16 ก็ยังคงมีปุ่ม Action อยู่ และเพิ่มเติมปุ่มพิเศษอีกหนึ่งปุ่มก็คือปุ่ม Capture ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าการถ่ายวิดีโอให้ง่ายแล้วก็smart มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในส่วนของการดีไซน์นี้นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบแต่ละบุคคลเลย ใครที่ชอบนะคะ โทรศัพท์มือถือที่มีความเหลี่ยมนะคะ ตัวของ Samsung ก็จะตอบโจทย์ในด้านของการดีไซน์มากกว่า แต่ถ้าหากว่าชอบโทรศัพท์มือถือที่มุมต่างๆ มีความโค้งมนนะคะ ดูไม่เหลี่ยมจนเกินไปเนี่ย การดีไซน์ของ iPhone 16 Pro Max ก็ดูจะตอบโจทย์ได้ดีมากกว่าค่ะ ถัดมาเป็นในเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาจะมาในขนาด 6.8 นิ้วค่ะ หน้าจอนะคะเป็น Dynamic AMOLED 2X ที่รองรับการใช้งานนะคะ ความละเอียดและความคมชัดเนี่ยระดับ Quad HD Plus เลยนะคะ รองรับการใช้งาน Always On Display ได้ รองรับอัตรา refresh rate ได้อยู่ที่ 1-120 Hz ด้วยกันนะคะ รองรับการใช้งานขอบเขตสี P3 และ HDR10 Plus ได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติหน้าจอนะคะของตัว Samsung ส่วนตัวของ iPhone 16 Pro Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาจะมาในขนาด 6.9 นิ้วด้วยกันเลยค่ะ ตัวหน้าจอคาดว่ายังคงใช้นะคะเป็น Super Retina XDR ที่รองรับความละเอียดนะคะ ได้คมชัด พร้อมทั้งตัวนี้เนี่ยยังคงรองรับนะคะ หน้าจอ ProMotion 120 Hz และยังคงรองรับขอบเขตสีแบบ P3 ได้ค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ รุ่นนี้จะมีอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือยังคงรองรับการใช้งานที่เป็น Dynamic Island เช่นเคยค่ะ ในส่วนของคุณภาพหน้าจอนะคะ อันนี้เนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าเน้นการใช้งานที่เป็นหน้าจอใหญ่นะคะ หรือว่าหน้าจอกว้างเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของความกว้างเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงนะตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยรอบนี้ทำมาได้ใหญ่มากๆนะคะ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความเต็มตาได้อย่างดีเลย แต่ถ้าหากว่าพูดถึงในมุมของการใช้งานหน้าจอสีสันที่สดใสนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะต้องไว้ใจตัวของ Samsung มากกว่าอยู่แล้ว เพราะในเรื่องของหน้าจอความสีสัน ความสดต่างๆเนี่ย Samsung ถือว่าทำได้ดีมาโดยตลอดค่ะ ส่วนตัวชิปเซตนะคะ รุ่นของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ มาด้วยกันกับชิปเซต Snapdragon 8 Gen 3 ค่ะ มาพร้อมกันกับการรองรับการใช้งาน AI นะคะ ด้วยขนาดความจุ RAM 12 GB ROM มีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาด 256 GB 512 GB และ1 TB ค่ะ รองรับการใช้งาน One UI 6.1 บน Android 14 นะคะ แล้วก็พร้อมทั้งรองรับการอัปเกรด Android ได้ด้วย รองรับการใช้งาน Wi-Fi 7 นะคะ และ Bluetooth 5.3 ส่วนตัวของ iPhone 16 Pro Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ตัวชิปเซตนะคะ เป็นตัวของ A18 Pro ที่รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 ได้ พร้อมทั้งยังมาในขนาดความจุ RAM 8 GB นะคะ ROM มีให้เลือกทั้งหมด 4 ขนาดคือ 256 GB 512 GB 1 TB และ2 TB ด้วยกันค่ะ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการนะคะ iOS 18 ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งาน Apple Intelligence ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความแตกต่างที่ได้นะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานนั้นนะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยมองว่าการใช้งานทั้ง 2 รุ่นในด้านของการรองรับ AI เนี่ยมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เอาไว้ให้ใช้งานนะคะ ได้พอๆกัน ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานและความเคยชินในระบบปฏิบัติการนั้นๆ มากกว่าค่ะ ถัดมาเป็นในเรื่องของตัวกล้องนะคะ Samsung Galaxy S24 Ultra จะมาด้วยกันกับกล้องหลัง 4 ตัวด้วยกัน เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล กล้อง periscope telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และตัวของกล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ ในขณะที่ตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยก็ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เป็นตัวของกล้องหลักนะคะ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะคะ และตัวกล้องหน้านะคะ เป็นกล้อง True Depth ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลค่ะ ในส่วนของเรื่องกล้องและการถ่ายภาพนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเน้นการใช้งานในด้านของการซูม ตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ตอบโจทย์ได้ดีมากกว่า รวมทั้งในการถ่ายภาพนะคะ ที่เน้นในเรื่องของสีสัน ตัวของ Samsung Galaxy S24 เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการความโปรมากยิ่งขึ้นในด้านของการถ่ายวิดีโอ หรือว่าการใช้งานนะคะ ในการแก้ไขต่างๆ ในรูปแบบของไฟล์ Log เตยมองว่าตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากกว่า ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ พร้อมทั้งการใช้งานนะคะ ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆ หรือว่าการใช้งานในด้านของการตัดต่อ ตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยทำได้ดีมากกว่าค่ะ และถัดมาเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ Samsung Galaxy S24 Ultra เนี่ยมาพร้อมกันกับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 25 วัตต์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายเนี่ยได้อยู่ที่ 15 วัตต์ด้วยกัน ในขณะที่ตัวของ iPhone 16 Pro Max นะคะจะมาด้วยกันกับตัวของแบตเตอรี่ขนาด 4,646 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็การรองรับการชาร์จไวคาดว่าจะรองรับอยู่ที่ 45 วัตต์ ส่วนการชาร์จไร้สายนะคะ คาดว่าจะรองรับอยู่ที่ 20 วัตต์ค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นในเรื่องของราคานะคะที่น่าจับตามองมากๆเลย ในส่วนของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ตัวนี้ในขนาดความจุเริ่มต้นนะคะ RAM 12 GB ROM 256 GB เนี่ย ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 38,900 บาทค่ะ ในขณะที่ตัวของ iPhone 16 Pro Max นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวออกมา แต่คาดว่านะคะราคาเปิดตัวเนี่ยในขนาดความจุ RAM 8 GB ROM 256 GB นะคะ ในขนาดความจุเริ่มต้น จะมาในราคา 49,900 บาทค่ะ จากที่เห็นการรวบรวมสเปคต่างๆ แล้วก็การเปรียบเทียบมาก่อนหน้านี้นะคะ บอกเลยว่าพอเห็นราคาแล้วเนี่ยเตยก็แอบไม่กล้าเปรียบเทียบเลยเหมือนกันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปว่ากันนะคะในเรื่องของราคาใดๆเนี่ยเตยขอมาวิเคราะห์ให้ฟังละกันค่ะ เป็นในมุมมองของด้านของความคุ้มค่านะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามองในด้านของความคุ้มค่าว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะสมกับใคร อันนี้น่าจะเป็นตัวช่วยแล้วก็ตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับในด้านของการใช้งานนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก เน้นการทำงานนะคะ ต้องการการใช้มือถือที่รองรับการใช้งานปากกาได้ รวมทั้งการถ่ายภาพนะคะ ต้องการการซูมระยะไกลๆ ใช้งานในด้านนี้บ่อยๆนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra เตยมองว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นในจุดที่ตอบโจทย์ได้ดี แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี ตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มค่าของเพื่อนๆได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะรองรับการใช้งาน AI ด้วย ซึ่ง AI ของทาง Samsung อันนี้ต้องชมเลยนะคะว่าทำมาเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยได้อย่างดี รองรับการใช้งานภาษาไทยได้smooth แล้วก็ฉลาดมากๆสำหรับใครที่เน้นการใช้งานรูปแบบนี้เนี่ย Samsung ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะณวันนี้ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้เน้นการใช้งานปากกาอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้งานการซูมเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เน้นการใช้งานทั่วไป รวมถึงนะคะในเรื่องของการใช้งานในด้านของการเล่นเกมหลักๆ เลยนะคะเตยมองว่าตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากกว่าค่ะ ถามว่าตัวของ Samsung เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ดีไหมต้องบอกเลยว่า Samsung เนี่ยก็เล่นเกมได้ดี ตอบโจทย์ในด้านของการเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะคะ ครอบคลุมการเล่นเกมได้เยอะมากๆ รวมทั้งการปรับตั้งค่าก็สามารถปรับตั้งค่าได้หลากหลายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ตัวของ iPhone 16 Pro Max นะคะ ได้แต้มต่อไปก็คือในส่วนของการเล่นเกมที่รองรับการเล่นเกมในรูปแบบของ Triple A ได้นั่นเอง ในตัวของ Samsung เนี่ยยังไม่ได้สามารถรองรับการเล่นเกมในรูปแบบของ Triple A ได้นะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นมากับผู้พัฒนาเกม ที่ไม่ได้ใส่นะคะตัวของเกม Triple A ต่างๆเนี่ยไปอยู่ในฝั่งของ Android ทำให้ตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่ได้แต้มต่อไปเยอะมากๆสำหรับใครที่อยากได้ experience ใหม่ๆในด้านของการเล่นเกมนะคะที่ตัวของ iPhone เนี่ยให้ได้เพียงแค่แบรนด์เดียวเท่านั้นเลยนะวันนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าพูดถึงนะในมุมของการใช้งานต่างๆนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีผู้ใช้งานนะคะในตัวของ iPhone 15 ที่ก็รองรับการเล่นเกม Triple A ได้เหมือนกันแต่ก็มีปัญหาในเรื่องของความร้อนใช่ไหมคะคาดว่าปีพ.ศ. นี้นะคะตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยคาดว่าจะได้รับการพัฒนาในเรื่องของความร้อนให้จัดการความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นรองรับการใช้งานการเล่นเกม Triple A นะคะได้ตอบโจทย์แล้วก็ตรงจุดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแต้มต่อที่ทำให้ตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยมันดูสามารถใช้งานนะคะได้อย่างครบเครื่องมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนในด้านของการรองรับการใช้งาน AI นะคะส่วนตัวเตยมองว่าไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Samsung นะคะ S24 Ultra หรือว่าจะเป็นในส่วนของ iPhone 16 Pro Max ก็ดีนะคะทั้ง2รุ่นนี้รองรับการใช้งาน AI ได้เหมือนกันแล้วแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่มีมาให้ใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้ต่างกันมากเลยนะคะสามารถรองรับการใช้งานได้เหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะคะเตยมองว่าสิ่งที่จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเนี่ยอยู่ที่ผู้ใช้งานเลยว่าใครเนี่ยถนัดการใช้งานในรูปแบบของระบบปฏิบัติการด้านไหนแล้วก็เป็นในเรื่องของภาษาด้วยเพราะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะไม่ถนัดการใช้งานภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยเตยมองว่าตัวของ Samsung นะคะจะตอบโจทย์ในด้านของ AI ให้กับเพื่อนๆได้ดีมากกว่าเพราะว่า AI ของทาง Samsung เนี่ยฉลาดในด้านของการใช้งานภาษาไทยนะคะแล้วก็เข้าใจภาษาไทยได้ดีมากยิ่งกว่าเพราะว่าถ้าหากว่าเปิดตัวมานะคะ iPhone 16 นะคะที่เปิดมาพร้อมกันกับ AI Apple Intelligence เนี่ยเตยมองว่านะคะเปิดตัวมาเนี่ยก็ยังคงรองรับการใช้งานเพียงแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะหรือว่าอาจจะเป็นภาษาหลักอื่นๆนะคะที่ยังคงไม่ได้รองรับการใช้งานภาษาไทยแบบ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของการใช้งานนะคะใครที่ถนัดภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยเตยมองว่าการใช้งานนะคะตัวของ iPhone ก็จะตอบโจทย์ได้ง่ายมากกว่าค่ะ ทีนี้นะคะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะส่วนตัวเตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นสายไลฟ์สไตล์ใช้งานทั่วไปนะคะพร้อมทั้งรุ่นนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์กับเพื่อนๆที่เน้นการใช้งานโทรศัพท์มือถือแบบไม่ต้องกังวลในเรื่องของราคาตกค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าเน้นการใช้งานแล้วขายต่อต้องการให้ได้ราคาสูงๆนะคะเตยมองว่าตัวของ iPhone 16 Pro Max จะตอบโจทย์ในด้านนี้กับเพื่อนๆได้มากกว่าแล้วก็จะเหมาะกับคนที่เน้นการใช้งานในความโปรนะคะแล้วก็สายคอนเทนต์เนี่ยตัวของ iPhone 16 Pro Max ดูท่าจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็รวมไปถึงฟีเจอร์ใหม่ๆต่างๆที่จะเปิดตัวออกมาด้วยนะคะที่ยังไม่ได้มีข่าวลือออกมามากนักก็ต้องมารอลุ้นกันในวันเปิดตัวอีกทีสำหรับ iPhone 16 Pro Max นะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากรู้แล้วว่า iPhone 16 Pro Max หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะมารอลุ้นกันวันเปิดตัวในช่วงของเดือนกันยายนนี้ได้เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการเปรียบเทียบนะคะ Samsung Galaxy S24 Ultra และตัวของ iPhone 16 Pro Max น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในระดับหนึ่งเลยนะคะถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์แนวนี้หรือว่าอยากให้กำลังใจหรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้นะคะสามารถแชร์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะให้เตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย